สวัสดีครับพี่น้องครับ เรื่องราวที่ผมสิเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นกับตัวผม เมื่อบ่หลายมื้อมานี้นะครับ คือการหลงป่าครับพี่น้องครับ หลงแบบบ่น่าเชื่อเนาะครับเนาะ หลงได้จั่งใด เดี๋ยวผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเนาะ ผมนัดกับหนุ่มโบ้ครับ หนุ่มเลี้ยงงัวของเฮานะครับเนาะ ว่าสิขึ้นมาเล่นนำเทิงเขานะครับเนาะ ว่าสิมากินข้าวป่านำ แล้วก็ให้ลาวพาเบิ่งสมุนไพรต่างๆ ครับ ซึ่งลาวมีความรู้เรื่องสมุนไพรเป็นอย่างมากเลยครับ หนุ่มโบ้เฮาเนี่ยเนาะพี่น้องครับ เพราะลาวอยู่กับป่ากับเขามา 10 กว่าปีแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมได้มาเที่ยวป่าแล้วก็มาพ้อกับหนุ่มโบ้นะครับเนาะ ซึ่งลาวอยู่ป่าอยู่เขามา 10 กว่าปีแล้วครับ มีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเป็นอย่างหลายครับพี่น้อง ซึ่งผมว่าสิมาขอคำแนะนำจากลาวนะครับเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับพืชผักเทิงภูเขา แล้วก็สมุนไพรต่างๆ นะครับเนาะ เพื่อพี่น้องเฮาสนใจครับพี่น้อง แต่บ่เป็นจั่งคิดครับพี่น้องครับ ฝนบ่เป็นใจมื้อนั้นครับพี่น้อง
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยก็ได้นั่งคุยกับหนุ่มโบ้นะครับเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าฟ้าฝนเป็นครึ้มๆ ฮ้องเปรี้ยงป้างมาครับพี่น้อง งัวหนุ่มโบ้เลยฟ้าวลงนะครับเนาะ ลงเขาครับ แต่ว่าไปขึ้นเขาอีกลูกนึงครับพี่น้องครับ ซึ่งหนุ่มโบ้ก็ต้องฟ้าวตามงัวไปนะครับเนาะ หนุ่มโบ้ก็ได้บอกผมครับ ทางกลับบ้านเจ้าลัดลงไปทางนี้ก็ได้เด้อ ว่าซั่นพี่น้อง
แล้วก็บอกผมว่า อ้ายลงไปนี่เด้อ บ่ต้องไปทางเก่าดอก ตัดตรงไปนี่สิพ้อทาง ว่าซั่น ผมก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังโบ้ นำงัวไปเลย พอเว้ากันเสร็จนะครับ ผมก็เก็บสัมภาระ ย้านฝนตกหำนะครับเนาะ สิตัดลงไปตามที่หนุ่มโบ้บอกครับพี่น้องครับ บริเวณที่ผมย่างลงไปมันเป็นหุบเนาะครับเนาะ เป็นหุบเขา แล้วก็หนุ่มโบ้บอกว่ามันสิมีทางอยู่นี่ซั่นครับ ที่พี่น้องเฮามาหากินเนาะครับเนาะ เพิ่นใช้เส้นนี้ว่าซั่น ผมก็ตัดลงไปครับ มันเป็นป่าไผ่นะพี่น้องเนาะ ป่าไผ่ ป่าหน่อไม้ซางครับพี่น้องครับ ไผ่ซางเนาะ ผมก็ย่างลัดเลาะลงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ย่างลัดเลาะ ลัดเลาะลงไป จนถึงห้วยน้ำ แต่ก็ยังบ่เจอทางครับพี่น้อง ผมก็ย่างเลยไปอีกครับ มีอีกสองห้วยก็ยังบ่มีทางแล้วพี่น้องเนาะ ผมเริ่มเอะใจแล้วครับ ผมเลยย่างตรงไปอีกครับ มันเป็นชันๆนะครับเนาะ มันจะขึ้นเขาอีกลูกนึงแล้วครับ โอ้ มันบ่แม่นแล้วนะว่า ป่ากะทรงสิฮกๆครับ ตรงนั้นเป็นป่าไผ่นะครับเนาะ ป่าไผ่หนามแล้วบัดนี้ ผมเลยวนกลับมาครับพี่น้องครับ วนกลับมา หาทางบ่เจอครับพี่น้อง วนไปวนมาอยู่บริเวณนั้นนะครับเนาะ ประมาณห้ารอบครับพี่น้อง จนผมเมื่อยครับ เอ้า จั่งใดเนาะ ผมก็รู้สึกตกใจครับพี่น้อง แต่ก็มีสติเนาะ ฟ้าก็มืดครับพี่น้องครับ ฝนก็เริ่มลงมาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็ได้ลงมาปรอยๆ แต่บ่แฮงนะครับ แต่เสียงฟ้าคึนคันคึนคันอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจลงห้วยเลยครับบัดนี้ครับพี่น้องครับ แต่ห้วยมันมีอยู่สามห้วยนะครับเนาะ คือกันไปเบิดครับ ผมเลยตัดสินใจเลือกห้วยที่ทรงใหญ่กว่าหมู่ครับ คิดว่าต้องเป็นน้ำต้องลงทางนี้แท้ๆนะครับ อีกสองอันนั่นคือสิบ่ลงหลายท่อ ผมก็ตัดลงมาตามนั่นแหละครับ รถอะ ชันทีหลีเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ 80 องศาได้ครับ ความชันนะครับเนาะ
หลงทางครับ หลงห้วย หลงห้วยเลยผมอะครับ หลงกับหนุ่มโบ้นะครับเนาะ บ่ได้ยินเสียงงัวแล้วเหรอตอนนี้ แต่ผมต้องตัดลัดเลาะนำห้วยอย่างเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ หลงได้ยังไงเนาะมันน่ะเนาะ หาทางบ่พ้อไหมครับ ตัดลัดเลาะไปนำหินครับพี่น้องเนาะ ครับ ผมบ่ค่อยชินทางครับพี่น้อง โอ้ กระรอกหรือหยัง ไป รีบไปนำกันครับ เมื่อหลงเราต้องตัดนะครับเนาะ ตัดตามลำห้วยเลยพี่น้อง โอ้ หลงได้ยังไงเนาะมันน่ะเนาะ หาทางบ่พ้อไหมครับ
ครับพี่น้อง ผมก็ได้ตัดลัดเลาะลงมาประมาณเกือบครึ่งกิโลครับพี่น้องครับ
แล้วก็มาพ้อทางน้อยๆ นะครับเนาะ ซึ่งน่าสิเป็นเส้นที่หนุ่มโบ้บอกผมครับพี่น้องครับ ก็โล่งใจนะครับเนาะ มาเจอทางแล้วก็โล่งใจขึ้นหน่อยนึงครับ บ่น้อยละครับ หลายแล้วครับ แต่แปลกครับพี่น้อง เสียงฟ้าเสียงฝนหยุดไปเลยครับ เสียงฝนเสียงหยังเสียงฟ้าบ่มีแล้วครับพี่น้อง มันแจ้งออกไหมครับ จากมืดๆ นะครับเนาะ มันเป็นแจ้งๆ ครับพี่น้อง ซึ่งผมก็แปลกใจครับ มันคือหยังตรงนี้ครับพี่น้องครับ ผมก็ตั้งคำถามในใจผมอยู่เนาะ มันมาคือหยังล่ะพี่น้องครับ แต่ผมก็มีเรื่องสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเนาะ ประมาณจัก 20 กว่าปีครับพี่น้อง มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนาะ ลาวจูงจักรยาน ถ้าผมจำบ่ผิดต้องเป็นเส้นน้อยๆ เส้นนี้ครับ ลาวสิย่างตัดขึ้นเขาเนาะครับเนาะ มื้อนั้นผมก็มาเที่ยวภูเที่ยวเขาคือกันครับพี่น้อง ผมสิย่างลงนั่นนี่ครับ ผมสิย่างลงไปบ้านนะครับเนาะ แต่ว่าน่าสิเป็นจุดที่ใกล้กว่านี้ครับ ผมก็เดินลงไปย่างลงไป ผมเลยถามลาวว่าสิไปไสครับเนาะ จะกลับบ้านครับ ว่าซั่นว่า ลาวเป็นคนทางภาคเหนือ
มาแต่งงานมีครอบครัวอยู่ทางนี้ครับ
ผมก็เลยบอกเพิ่นว่า บ่แม่นครับ บ่แม่น กลับรถเลยซั่นนะครับ ลาวจูงจักรยานขึ้นไปเนาะ มานำผมครับ มานำผม อันนั้นขึ้นเขา ผมก็บอกลาวเนาะ ใช่เลยพี่ ว่าซั่นว่า ลาวก็ทรงตกใจครับ ผมก็บอกว่า แม่น แม่นครับ บ่ตั๋วซั่นดอกเนาะ ตามผมมาเลยครับว่า ลาวก็จูงจักรยานตามผมมามื้อนั้นเนาะ โอ้ ลาวดีใจครับ พอมาถึงถนนนะครับเนาะ มาถึงหนทางเข้าหมู่บ้าน มีผู้เฒ่าเคยเว้าครับพี่น้องครับ ว่าแถวนี้เนาะครับเนาะ มีเครือเถาหลงว่าซั่นครับ แต่ผมก็บ่รู้จักดอกว่ามันเป็นแบบใดหรืออยู่บริเวณใดเนาะ เพิ่นว่าถ้าผู้ใดข้ามเครือเถาหลงนี่ สิหลงบ้านว่าซั่นครับพี่น้องครับ สิหลงป่านะครับเนาะ บ่สามารถที่กลับสู่เส้นทางหรือว่ากลับบ้านได้ อาจสิหลงเข้าไปในป่าดงดิบลึกเข้าไป ซึ่งคนแถวบ้านเนี่ยเพิ่นเคยเว้าเนาะ สมัยก่อนครับ เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับพี่น้อง มากันเป็นกลุ่มเลยครับ หลงอยู่จนมืดว่าซั่นครับ จักผู้ใดผู้หนึ่งไปข้ามเนาะครับเนาะ เพิ่นย่างกลับไปกลับมาวนอยู่จั่งซั้นล่ะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับเนาะ ผู้เฒ่า ซึ่งเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ เพิ่นเว้าสู่ฟัง สำหรับป่าแถวนี้นะครับเนาะ แต่เมื่อบ่โดนมานี่ครับ มีเหตุการณ์ที่บ่ค่อยดีนะครับเนาะ มีคนต่างถิ่นเพิ่นมาเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดแล้วก็หลง หลงจนเพิ่นเสียชีวิตเลยครับพี่น้อง หลงเข้าไปลึกเข้าไปอีกนะครับเนาะ ลึกเข้าไปฟากเขาลูกนี้ไปอีกสองลูกครับ แล้วเพิ่นก็ไปเสียชีวิตอยู่เทิงเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านไปพ้อครับ โอ้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่ค่อยดีเลยครับ แบบนั้นครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเองนะครับเนาะ แล้วก็ได้นำมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ซึ่งสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆ น้องๆ หรือลุงป้าน้าอาคนใดมักเที่ยวป่าครับ มักเก็บเห็ดป่าหรือมักเที่ยวป่า ก็ให้มาเป็นหมู่เด้อพี่น้องเด้อ มามีกลุ่มมีหมู่มานำกันครับ เวลาหลงสิได้เกาะกลุ่มกันไว้เด้อครับเนาะ สิได้ แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ เฮาต้องมีสติครับ เมื่อหลงแล้วก็พยายามจำทิศจำทาง พกโทรศัพท์ครับ หม่องใดมีสัญญาณก็โทรนะครับเนาะ หม่องใดบ่มีก็ต้องหาหม่องมีสัญญาณให้ได้ครับ บางหม่องในหุบในเขานี่ บางหม่องบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยครับพี่น้อง ซึ่งผมก็โทรออกก็บ่ได้ครับมื้อนั้นครับ อาจสิด้วยสัญญาณถูกตัดหรือบ่มีสัญญาณหรือหยังผมก็บ่รู้นะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ในหุบครับ สำหรับพี่น้องเฮาคนใดมักเที่ยวป่านะครับเนาะ มักหากินของป่า ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของหลายๆ คนครับพี่น้องครับ เป็นต้นว่าเห็ดหน่อไม้อิหยังกะอย่าล่ะครับพี่น้องเนาะ ก็ให้มากันเป็นหมู่นะครับเด้อ หรือว่ามีคนฮู้เส้นทาง ชำนาญเส้นทางพามานะครับเนาะ เฮาจั่งสิบ่ได้หลงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเนาะ สำหรับการหลงป่าในครั้งนี้ครับ เป็นบทเรียนราคาแพงเลยสำหรับผมก็ได้ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ